อย่าเพิ่ง
ไปบอกว่า
อ้าวรายงานตัวเนี่ยรายงานตัวเนี่ย ซื้อหยังซื้อหยัง เมฆเมฆว่าวแดงเอาซื้อเนี่ย ตันกับว่าวแดงครับ ออกนี่ ออกนี่ครับซื้อหยังครับผม แม่ครับผม ว่าวแตกว่าวแตก ซื้อหยังครับเนี่ย ซื้อหยังบอกซื้อน้ำดิล่ะ โอ้โห ว่าวซื้อหยังเนี่ย นัดน้อยนัดน้อยซื้อหยังว่าวซื้อหยัง ก้องห้วยได้ครับผมว่าวซื้อหยังครับเนี่ย
ไอ้น้องมากครับน้อง
น้องมากนี่ล่ะนี่ล่ะ ท็อฟฟี่ฟิลครับท็อฟฟี่ฟิลนี่เอาว่าวหยังเนี่ย
เล่นสาวไว้เล่นเมา
<laughs> ว่าวซื้อหยังครับเนี่ย
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งเอาที่หนึ่ง
นี่คือมหกรรม
ที่เด็ด
นี่คือมหกรรมชักว่าวอันยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งบ้านหนองแวง
ยืนจับเอาไว้ยืนจับเอาไว้ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิรายงานเดี๋ยวสิอันสัมภาษณ์พี่ละคนเด้อ เอายืนประจำตำแหน่งยืนประจำตำแหน่งเลย โอ้โห หันหน้าออกครับหันหน้าออกหันหน้าออกเลยครับ เอาเริ่มจากว่าต้นหน่อยก่อนเนี่ย โอ้เริ่มจากว่าวหนองมากก่อนมาครับเนี่ย หนองมาร์เกอร์ ไอมี ดวงนี้มีสัดส่วนบ่ครับมีสัดส่วนบ่
สัดส่วนบ่แน่นอนครับผม
บ่แน่นอนครับผมอ๋อโอเคครับ ต่อไปน้องหยังครับเนี่ยว่าวน้องหยัง น้องอะไรนะ
น้องไออุ่นครับ
น้องไออุ่นโอ้ว่าวน้องไออุ่นมาจาก SCG เลยนะครับเนี่ยครับปูนแดงโครงสร้างด้วย อันที่สองน้องอะไรครับผม
สกายครับ
ฮะ
สกายครับ
น้องสกายน้องสกายมีไฟไหมครับมีไฟไหมดวงนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีครับน้องสกายไม่มีไฟ โอเคครับผม ต่อไปน้องอะไรครับผม
น้องแมนยูครับ
น้องแมนยูครับผม โอ้ น้องแมนยูมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากประเทศลาวครับ
มาจากประเทศลาวโอ้โห มาไกลด้วยครับ <laughs> อ้าวต่อมาน้องอะไรครับผม ฮะ
น้องมันชี
น้องอะไรนะ
น้องมันชีครับ
น้องมันชีครับผมโอ้โหครับ มีไฟไหมครับดวงนี้มีไฟไหม ไหนไหนเปิดดูหน่อยครับ อ๋อไฟยังไม่ติดครับ อ๋อ โอเคครับน้องอะไรครับผม น้องเมฆน้องเมฆ มีไฟไหมครับมีไฟไหมดวงนี้
ไม่มีครับวันนี้ยังไม่ได้ติดครับ
ยังไม่ได้ติดอ๋อน้องเมฆ น้องเมฆว่าวแดงครับ ต่อไปน้องอะไรครับผม น้องตั้น น้องตั้นทำเองไหมครับดวงนี้ ไม่ครับโอ้โห
นี่ปลดไฟแล้ว
อ้าวโอเคครับบังต่อไปของใครครับ
ของอาจารย์ใหญ่
ของอาจารย์ใหญ่ของช่างต้อนเราเองครับ
อาจารย์ใหญ่มาแล้ว
มาเองครับอ้าวมาตั้งที่โซ่ไฟเนี่ยครับโซ่ไฟเนี่ย
ไฟมีแล้วไฟมีแล้ว
โอ้โซ่ไฟ
ไฟมีแล้วไฟมีแล้ว
ครับผม ของอาจารย์ใหญ่เฮาอ้าวต่อไป น้องยังครับเนี่ย
ผมช่างเล็กครับเล็กการช่าง
เล็กการช่างครับมาจากไหนครับมาจากไหนเนี่ย
จากบ้านหนองแวงครับ
มาจากบ้านหนองแวงครับ
ถ้ามาที่หนึ่งผมไม่มาครับ
ถ้าไม่ใช่หนึ่งไม่มา
ตัวจริงก่อนตัวจริงมาแล้วมาจากโคกพิพช่างเล็กมาแล้วครับ
ฮะ ช่างเล็กมาเองเลยครับโอ้โห โอเค ได้ครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่งครับอ้าวต่อไปครับของช่างอะไรครับผม ช่างท็อป ช่างท็อปมอรวันส่งเข้าประกวดครับตอนนี้ครับมีไฟไหมครับ
มีเต็มรูปแบบ
มีเต็มรูปแบบโอเคครับผม
ไฟอะไร ไฟเต็มรูปแบบไฟอะไรครับ
ไฟว่าวครับ <laughs> อ้าวต่อมาช่างต้น โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับ ต้นว่าวส้ม
โอ้ย
ต่อมาน้องอะไรครับ
เต้ครับผม
น้องเต้ย น้องเต้ยว่าวอะไรครับเนี่ย
ทีมงานกล้องห้วยไร่ครับ
ทีมงานกล้องห้วยไร่มีไฟไหมครับเนี่ย
มีครับผม
ไหนครับ อ๋อ
ไม่ติดครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวมาเอ๊ะอ้อยมามึง signature นี่ครับว่าวรวง signature ของน้องออยครับน้องออย พี่เซนพี่เซนนะพี่เซนนะ
พี่เซียนวะ
น้องอ้อยว่าวดวงนี่สูงเท่าไหร่ความ
4 เมตรครับ
4 เมตรครับผมยืนอยู่ใกล้ๆนะใกล้ๆนะ4 เมตรกว้างเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เนี่ย
กว้าง4สูง4ครับ
กว้าง4สูง4สูง4อ๋อ
ไฟเต็มระบบ
ระบบไฟเต็มระบบ เอาเปิดโซ่ให้นะ โอ๊ยทางมืดๆก็นี่ก่อน อ๋อ ตัวนี้ถึงจับ3 คนได้เลยเนี่ยเอาเต๋าหน่อยกันบ้างครับนะ นี่ครับเดี๋ยวมาห้ามึงบรรยากาศ รอบๆเฮา
ต้องไอ้คนไอ้ผู้เฒ่าคนตามบาท
เดี๋ยวก่อนก็จะทำการแข่งขันถามอาจารย์ในห้องก่อน
ว่า
กติกามีอย่างนะครับเนี่ย
กติกาคืออยู่สอดแจ้งธนูดัง
เอาเนื้อ หนึ่งคือยูโดน
อยู่โดนสอดแจ้ง
ยูโดนสอดแจ้ง
พวกมีไฟกับพิจารณาพิเศษ
มีไฟพิจารณาพิเศษข้อ3
ข้อ3คือธนูบ่ขาด
ธนูบ่ขาด
ก็จริงอยู่แต่ว่ากะอาจจะว่านชมเชย
วันสมเชย
อาจบ่ได้เต็มส่วนตามที่กำหนดไว้
ครับ ถ้าสมมติว่าอยู่ครบทุกดวง
ได้ทุกใจทุกดวง
ใจทุกดวงคือมีเงิน1,000หารกันเลย
บ่มันยังงบมันหายมา4,000หรือมั้ง
หมูงบ4,000เลยนะ
แต่ว่ามีรางวัลมาลอยเลยมาลอย
มาลองไม่หรอกมูจิลงเบิด
โอ้ โอ้อันนี้คือกวนนาหนัง
มาลอย คันมาให้รางวัลนี่สิปั๊บเกี่ยวงูลงเลย
โอ้ตัวนี้คือ กวนนาหนังอย่างเดียวเลย
คันมาให้รางวัลนี่สิกวนด้วยวัน ฟังให้คนที่หมดกวนด้วยวัน
ครับผม
อายุบ่สอดแก่งมาเลย
<laughs> อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงพร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว แต่ก็มันมีอยู่ 20,000 บาท 20,000 บาทครับ แต่ว่าอันนี้ว่าที่นะ แต่มันจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใครหน่อยต้นโดยซ้อน